สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการมาปฏิบัติธรรม สามวัน สองคืน ที่เสถียรธรรมสถานนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนวัชรพล แขวงท่าแล้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานครนี่เองครับ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ โดยแม่ชีสันสนีเสถียรสุด ภายใต้ความอนุเคราะห์จากกองทุนเสถียรธรรม มีจุดมุ่งหมายเริ่มต้นงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยเฉพาะเด็ก สตรี และนักบวช ตั้งแต่ปีพศสองห้าสามหนึ่งครับ สิ่งที่ผมได้จากการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ และเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยก็คือ ธรรมะมันก็คือธรรมชาตินี่แหละครับ เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เราไม่ต้องปรุง หน้าที่ไม่ต้องแต่ง ข้าวนอนก็ต้องมีตื่นนอน ร้องไห้ก็ต้องมีหยุดร้องหัวเราะก็ต้องมีหยุดหัวเราะ ลมพัดมาใบไม้ก็พลิ้วไหว แดดออกก็ร้อน ฝนตกถ้าไม่หลบก็เปียก มีพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมีพระอาทิตย์ตก และความไม่แน่นอนมักจะแน่นอนเสมอ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยก็คือ ตั้งแต่ผมก้าวเท้ามาในสถานที่แห่งนี้ ผมรู้สึกเย็น เบา สบาย มันช่างแตกต่างจากข้างนอกเสียเหลือเกินต้นไม้แต่ละต้น เสียงนก ตัวต่อ กระรอก พื้นที่ทุกๆหย่อมหญ้า ใบไม้ ต้นโพ ต้นไทร ต้นไม้อายุเยอะๆ ใบบัว ดอกบัว ไม่ต่างจากสวรรค์ในจินตนาการเลยล่ะครับ สำหรับผม แค่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ต้นไม้สวยๆ ที่ให้ร่มเงา ผมก็รู้สึกดีแล้วล่ะครับ ผมเห็นคนเราเนี่ยจะชอบควบคุมคนอื่น ชอบควบคุมลูก ชอบให้ทุกอย่างเป็นอย่างที่ฉันต้องการจะให้เป็น พอไม่ได้ดั่งใจก็ร้อนรน ร้อนใจ โมโห ผิดหวัง เขาก็เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ทำอะไรผิดบ้าง ดีบ้าง พลาดบ้าง จะเป็นไรเล่าลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง เราก็เคยทำอะไรไม่ดีแย่ๆไว้ตั้งมากมาย ทุกคนล้วนมีบุญและบาปเป็นของตนเอง พ่อแม่ให้ชีวิตลูก แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขา ที่นี่สอนให้ผมรู้ว่า ความจน ความรวย สุขภาพที่แข็งแรงในวันนี้ เป็นเพียงภาพมายาเท่านั้น ตอนที่เราตายไปหรือดับจิตจากโลกนี้เราเอาไปได้เพียงแค่ความดีและบุญกุศลที่เราเคยทำไว้เท่านั้น ผมได้ข้อคิดดีๆมากมายจากที่นี่ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเริ่มมาปฏิบัติธรรมก็ต่อเมื่อมีความทุกข์ในชีวิต มากมายที่แก้ไขไม่ได้ ที่ผมได้เคยฟังมามากมาย ไม่ได้มาเพราะมีความสุข หรือมาเพิ่มบุญทำบุญหาความสุขสงบให้ในชีวิตแต่อย่างใด ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งสิ้นในชีวิตที่หาทางออกไม่ได้จึงหันหน้าเข้าวัด
อันนี้ก่อนให้มันใหญ่กว่านี้
ผมมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ผมไม่ได้เอาความทุกข์มาด้วย
อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สุดท้ายอันอันที่หุ้มดอก
ผมมาด้วยความเบาสบาย ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะต้องได้บุญเยอะๆ ฉันจะต้องมีความสุขมากๆ ฉันจะต้องหายจากทุกข์ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย ผมมาแบบมีความสุข ไม่ว่าผมจะทำอะไรผมก็มีความสุขทุกอิริยาบถเท่านั้นเอง ระหว่างที่ผมอยู่ที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
เหลือแค่ตูม
ผมรู้สึกว่าผมไม่เจออะไรที่ร้อนรน
บาน ต้อง
พูดจาไม่ดีหรืออะไรทั้งนั้นเลยกับผม
ต้องเฉด
เพราะผมไม่ขี้โมโห ไม่เอาแต่ใจ
เป็นแข็งนะจริงๆนะ
ไม่คาดหวัง ไม่ใจร้อน ไม่สร้างเงื่อนไข
แล้ววันนี้ก็เจาะรู
ไม่คอยจับผิด ในทุกๆวันที่ผมกวาดใบไม้ เหงื่อของผมไหลออกมาเยอะมากๆ แต่ใจของผมกลับเย็นสบาย เพราะผมเย็นมาจากข้างใน สิ่งที่ผมต้องทำในขณะนั้นก็คือ ผมแค่กวาดใบไม้ กวาดแล้วก็กวาดแล้วก็กวาด ผมคิดอยู่แค่นั้นเอง เพราะผมอยู่กับปัจจุบัน แม่ชีสอนผมว่า ปัจจุบันประเสริฐที่สุด เพราะว่าถ้าปัจจุบันเราทำดีย่อมส่งผลดี ถ้าเราทำชั่วย่อมส่งผลชั่ว เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ ปัจจุบันจึงประเสริฐที่สุด ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดดีเทลต่างๆมากมาย เพราะคุณสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าการปฏิบัติธรรมนั้น คุณสามารถทำได้ทุกที่ ทำที่บ้านก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากจะมาสักครั้งหนึ่ง แล้วเป็นครั้งแรกของคุณ ผมขอแนะนำสถานที่แห่งนี้ครับ เสถียรธรรมสถาน